ชาวสวนเฮ ไฟเขียว 1.67 พันล้าน ประกันรายได้ข้าวโพด 4.5 แสนครัวเรือนทั่วประเทศ เริ่มจ่ายงวดแรก 20 พ.ย.นี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับนายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นบขพ.ครั้งที่ 3/2565 วันนี้ 22 สิงหาคมว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดปีที่ 4 เริ่มประกัน 1 พฤศจิกายน 65 ถึง 30 เมษายน 66 สำหรับฤดูการผลิต 1 มิถุนายน 65 ถึง 30 พฤษภาคม 66 โดยจะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่แรกหากราคาต่ำกว่า 8.50 บาทต่อกิโลกรัมตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไป เบื้องต้นเตรียมงบประมาณไว้ 1,669 ล้านบาท มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 4.52 แสนราย และเห็นชอบมาตรการชดเชยดอกเบี้ย 3% ให้สถาบันเกษตรกรและผู้รวบรวมข้าวโพดเก็บและไม่ได้เร่งขายเพื่อช่วยป้องกันราคาตกต่ำโดยจะนำเสนอขอการอนุมัติโครงการจากคณะรัฐมนตรีต่อไป นอกจากนี้เห็นชอบโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาในช่วงแล้ง เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตที่มีความจำเป็นต้องใช้ สำหรับวัตถุดิบอาหารสัตว์เพราะปัจจุบันไทยมีความต้องการใช้ข้าวโพดในประเทศเฉลี่ยปีละ 7.98 ล้านตันแต่ผลิตได้แค่ 4.69 ล้านตัน ซึ่งเป้าหมายปลูก 0.81 ล้าน โดยธกส.ปล่อยสินเชื่อ เป็นกรณีพิเศษโดยเกษตรกรจ่ายดอกเบี้ย 3.5% รัฐจ่าย 3% โดยมีอัตราดอกเบี้ยรวม 6.5% ทั้งนี้มีเงื่อนไขจ่ายไร่ละไม่เกิน 4,000 รายละไม่เกิน 15 ไร่หรือรวมกันไม่เกิน 60,000 บาทต่อราย ที่ประชุมยังเห็นชอบให้ธกส.ประกันความเสี่ยงกรณีภัยพิบัติ หรือโรคพืชกรณีภัยพิบัติจะได้รับชดเชย 1,500 บาทต่อไร่ โรคพืช 750 บาทต่อไร่ โดยรัฐจ่ายเบี้ยประกันภัยให้ทั้งหมด 172 บาทต่อไร่ โดยเริ่มปลูก 1 ตุลาคม 2565 ถึง 15 มกราคม 2566 ใช้งบรวม 262 ล้านบาท นายจุรินทร์กล่าวต่อว่าที่ประชุมยังเห็นชอบยุทธศาสตร์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2567 เป็นเวลา 3 ปี โดยมีเป้าหมายเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ตั้งเป้าหมายผลผลิตต่อไร่ข้าวโพดในฤดูปกติให้เพิ่มผลผลิตจาก 800 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 1,104 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนข้าวโพดหลังนาหรือที่เรียกว่าข้าวโพดแล้งให้เพิ่มผลผลิตจากไร่ละ 860 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 1,181 กิโลกรัมต่อไร่ภายใน 3 ปี และเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพดจาก 800,000 ไร่เป็น 1.1 ล้านไร่ภายใน 3 ปี นอกจากนี้ยังเร่งรัดดำเนินการปลูกหรือพัฒนาข้าวโพดคุณภาพที่ได้มาตรฐาน GP ต่อไปต้องปลอดสารอะฟลาท็อกซินหรือเชื้อราที่มักพบในข้าวโพดและก่อให้เกิดโรคมะเร็งจะเร่งส่งเสริมการปลูกข้าวโพดคุณภาพมาตรฐาน GP ไม่ให้มีการเผาตอซังข้าวโพดต่อไปในอนาคต ตามเป้าหมายที่กำหนดใน 3 ปี ซึ่งจะบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ที่ประชุมมีมติคือ 22 สิงหาคม 65 เป็นต้นไปถึงปี 67 ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ